สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจ ทำขึ้นมาเพื่อให้สำหรับคนที่เล่นไม่เก่งนะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเล่นยังไงก็ไม่เก่งสักทีนะ แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างประโยชน์ให้ทีม แล้วก็เล่นเพื่อให้ทีมมีโอกาสชนะสูงสุดนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่เก่งเนี่ยจะให้ทีม ชนะแบบแบกๆเลยเหมือนกับคนที่เล่นเก่งเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นแบบทำประโยชน์ให้มันได้มากที่สุด อันดับแรกเลยก็คือตัวละครนะ ตัวละครเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เล่นไม่เก่งเลยแต่ยิงไม่เก่งเลยแต่อย่างน้อยเนี่ย เราจะต้องทำประโยชน์เพื่อทีมให้ได้ ก็จะมี 2 ตัวนะ แนะนำ ก็จะเป็นหมอคอยชุบเพื่อน กับอีกตัวหนึ่ง จะเล่นง่ายมากกว่า เพราะว่าหมอบางทีเวลาไปชุบเพื่อนเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนต้องการสนับสนุนช่องผม และกำลังหาบริการรับเติมเกม Delta Force Mobile และ Steam ที่ดีที่สุดนี่เลยครับ Gas Top Up ใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้น รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานมากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 6 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @GasTopUp อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
เพื่อนชอบไปอยู่ เขาเรียกว่าอะไรตรง ดงกระสุนอย่างเงี้ย มันก็จะเล่นยาก แต่นี่คือผมจะให้ง่ายกว่านั้นนั่นก็คือตัว Recon นะ ซึ่ง Recon ก็จะมี 3 ตัวนะ ตัวผู้ชายผมไม่พูดถึงแล้วกันกาก นะก็จะมีลูน่ากับแฮคคอร์แต่แฮคคอร์เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามันใช้งานได้ ครอบคลุมมากกว่านะ ไอตัวผู้ชาย Recon ไม่มีใครเล่นเลยดูดิ แต่ตัวมันไม่เหมาะกับด่านเนี้ยโหมดเนี้ยมันไม่เหมาะ มันเสียเวลาทำแต้มผม skill ไม่ค่อยโอเค เพราะนั้นแนะนำเล่นเป็นตัวแฮคคอร์ Recon เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือว่า ตัว วางจุดเกิดเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเรา ตอนเนี้ยอ่ะพูดถึงการเดินเกมในจังหวะนี้ก็เดินเกมก็คือว่าสมมติเราเล่นไม่เก่งเนี่ย เวลาเราไปยึดเนี่ยเราจะไม่เข้า B1 นะเราจะเข้า B2 ตลอดนะพยายามแบบเข้า B2 ก่อน นะแล้วก็วางจุดเกิดนี่วางจุดเกิดใกล้ๆจุดยึด B2 เพื่อเราจะได้เข้ามายึดได้ คือเราจะไม่ไปตี B1 ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปตี B1 เนี่ยเรายิงสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเราจะต้อง ฉีกออกมาตรงที่คนเขาน้อยๆนั่นก็คือ B2 โอ้แต่ทีมนู้นเล่นเก่งนะ ดูรู้เลยว่าเล่นเก่งเพราะว่าหนึ่งเนี่ย จุดเกิดเราแตกไวมากไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะไป B2 ใหม่ เราไม่ต้องเน้นยิงอะไรมากมายนะพออันติมาปุ๊บเราก็กดได้เลยเห็นไหมมันก็จะมีแต้มบวกมา คือการแบบนี้ทำให้คะแนนต่อนาทีสูงอ๋อแล้วสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งตอนนี้ผมจะไม่ได้ใช้พวก missile หรือวางจุดเกิดใหญ่นะเพราะว่าถ้าเกิดคนเล่นไม่เก่งเนี่ยคะแนนน่าจะไม่ได้สูงมากแล้วก็ จะเขาเรียกว่าจะซื้อ2ชิ้นนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ เล่น2ชิ้นนี้แต่ว่าคะแนนต่อนาทีผมก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะก็น่าจะประมาณไม่ถึง 1,600 หรอก เพราะว่าคีย์หลักในการที่จะทำให้คะแนนต่อนาทีสูง 1,600 1,700 1,800 เนี่ยก็จะเป็นพวกจุดเกิดใหญ่แล้วก็เป็น missile เนี่ยแล้วก็วิ่งเข้ามาในจุด B2 ยิงสู้ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วก็สร้างจุดเกิดไปใกล้ๆจุด B2 ไว้ เนี่ยจุดเกิดเราโดนยิงแตกอีกแล้วแต่ว่าเพื่อนเราอยู่ B1 อ่ะไม่เป็นไร อันนี้คือจริงๆต้องไป B2 ก่อนแต่ว่า เพื่อนเราอยู่ B1 เราก็เลยมายึด B1 ก่อน แล้วก็แช่อยู่ในจุดแล้วก็วางจุดเกิดที่ B1 เลยไหนๆก็ได้ B1 แล้วก็ B1 ก่อนก็ได้บางทีมันก็ต้องพลิกแพลง ไม่ได้แบบ ต้องไปโฟกัส B2 ขนาดนั้นถ้าเกิดเพื่อนเราอยู่ B1 เยอะก็ยึด B1 แล้วก็ยึด B1 ก่อนก็ขึ้นอยู่กับ ถ้าจุดเกิดเราโดนยิงแตกแล้วก็ขึ้นอยู่กับเกิดเพื่อนเพื่อนเกิดตรงไหนเนี่ยแล้วเกิดหัวเพื่อนเลย เราก็จะดันไป B2 ได้ B1 ก็ไป B2 โอ้โห แต่ทีมนู้นตึงอยู่นะตอนนี้ตึงอยู่รู้สึกว่าเห็นหลายๆคนเนี่ย จะเป็น rank Marshal ของซีซั่น6กันแล้วแล้วก็ดูกดมาเป็นตี้ด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมมั่นใจว่า ผมชนะได้ ผมมั่นใจว่าผมชนะได้ถ้าเล่น ถ้าเดินเกมแบบนี้ผมว่ามั่นใจชนะได้แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เน้นยิงนะตอนนี้ไม่ได้เน้นยิง เพราะว่าคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็จะยิงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก เน้นเข้ายึดจุดแล้วก็ทำประโยชน์ให้ทีมแล้วก็ทำคะแนนต่อทีมสูงสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งก็เนี่ย วางจุดเกิดไปถ้าเกิดว่า1เราตาย ใช่ไหมแล้วเราไปเกิดจุดเกิดตัวเองเราก็ได้แต้มเพราะฉะนั้นถ้าเลือกเกิดได้เราก็ต้องเลือกเกิดจุดตัวเองนะเมติก็ใช้อันติปั๊มแต้มสแกน เห็นไหม แล้วก็ยืนอยู่บนจุดแล้วก็จะได้แต้มเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเวลายืนอยู่บนจุดเนี่ย สมมติเราเข้ามาในจุดเนี่ยห้ามยืนพื้นที่โล่งนะในจุดแนะนำเป็นยืนแบบพวกหลังกำแพงอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปยืนสดแบบพวกคนที่เล่นเก่งๆเขานะเนี่ย ไม่ก็ยิง น่าจุด B2 ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหม เกิดจุดเกิดตัวเองได้30แต้มเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถตายรัวๆก็ยังได้ ตายรัวๆก็ได้แต้มเห็นไหมยิ่งตายยิ่งได้แต้มทีละ30 30อ่ะถ้าเกิดจุดเกิดตัวเองเนี่ยแล้วก็วางจุดเกิดแล้วก็ป้องกันจุด B2 ตอนนี้ผมเลือกที่จะป้องกันจุด B2 นะ ยิงได้ก็ยิงตายก็ไม่เป็นไร ตายก็เรามีจุดเกิดของเราอยู่แล้ว ตอนนี้ผมเน้นป้องกัน B2 ไว้ก่อน เพราะว่า B1 เพื่อนเราน่าจะโถมไปแล้ว เห็นไหม เพื่อนเรายึด B1 ไป ผมก็ยึด B2 โอ้โห แรงมาแชลกันเยอะแล้วนะเนี่ย ซีซั่น6เล่นกันไวเนาะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ ก็คือเล่นเฉพาะตอนที่ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยแหละ วางจุดไป แล้วก็ป้องกัน B2 ไว้ เอ้า แตกเลย เห็นไหม ยังสู้ไม่ได้ไม่เป็นไร ผมจะป้องกัน B2 ให้ได้ ตอนนี้จุดเกิด B2 โดนยึด เอา ตอนนี้ B1 ก็โดนยึด เพราะฉะนั้นผมก็ป้องกัน B1 โอ้ ทีมนู้นเล่นเก่งนะ อันนี้ต้องพูดจริงๆว่าทีมนู้นเล่นเก่ง คือคีย์หลักของผมก็คือผมจะยืนแบบเน้นอยู่ในจุด เพื่อนๆสังเกตดิ ผมจะไม่ออกไปไล่ยิงไล่ตัดนอกจุดเลย ผมจะ อยู่ในจุดเลย สมมติผมจะมายึด B2 ผมก็แช่อยู่ในจุดนั่นแหละ ไม่ได้ออกนอกจุด เพราะฉะนั้นการยิงผมจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เนี่ยเราก็ได้วิ่งเข้ามาในจุดแล้วก็ยิงเคลียร์ศัตรูในจุด ตายก็ไม่เป็นไร เราวางจุดเกิดไว้ ใกล้จุด B2 ละ สนามไหมเนี่ย เล่นยากอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ สไตล์การเล่นของผมตอนนี้จะเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าทำไมผมไม่ไปวิ่งยิงตัดจุดเกิดเลย คือผมจะเน้นยึดจุดสำหรับคนที่แบบเล่นไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปตัดจุดเกิดเนี่ย เหมาะสำหรับคนเล่นเก่งมากกว่า เพราะว่ามันเจอศัตรูแบบ เยอะอะ เข้าใจใช่ไหม มันเจอศัตรูเยอะ แล้วมันไม่ได้ช่วยยึดจุดด้วย ผมก็ตั้งใจจะคือแบบเน้นชนะ ก็คือยึดจุดเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็จะอยู่แถวๆจุดเนี่ย แล้วก็วางจุดเกิดใกล้ๆจุดที่เราต้องการจะยึด ไม่ต้องกลัวตายนะ ไม่ต้องกลัวตาย เพราะว่าเราสร้างจุดเกิดไว้ละ จุดเกิดเราใกล้ๆเลย นี่ขนาดไม่ค่อยได้แบบไล่ยิงอะไรนะเนี่ย ที่หนึ่งเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ดู วางจุดเกิด วางจุดเกิดไหม เนี่ยเห็นไหม ได้คะแนนจากวางจุดเกิดรัวๆ คนมันยิงเราเยอะเกินแล้วนะเนี่ย ยิงเหรอ ยิงพี่จังเลยนะฮะ เยอะเยอะทีมนู้นเล่นเก่ง อันนี้ต้องบอกตามตรงว่า ทีมนู้นเล่นเก่งนะ ตอนเนี้ย ไม่หมูเลย ดูดิ ทีมนู้นเล่นเก่ง ทีมนู้นเล่นเก่ง กะว่าจะมาเล่นแบบให้มันชิลกว่านี้หน่อย โอ้โห เจอทีมนู้นยิงเราร่วงไวมาก แต่เล่นแบบนี้มีโอกาสชนะสูง สบายๆ ผมจะเข้ามาในจุดแล้วก็ยิงตัดศัตรูในจุด เอาได้จุดแล้ว โอเค สบายมาก โอเค ได้จุดแล้ว ต่อไปเราก็ จำที่ผมบอกได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่เก่งเนี่ยเราต้องไปยึดจุดไหนก่อน นะ แบบเริ่มต้นเกมมา ผมแนะนำว่าให้ไปที่จุด2ก่อน แนะนำให้ไปที่จุด2ก่อน จุดเกิดใหญ่ก็น่าวางนะ ถ้าเกิดว่าวางจุดเกิดใหญ่นี่แป๊บเดียวเลยเนี่ย C2 ได้แน่นอน ถ้าวางจุดเกิดใหญ่อะ วิ่งมา C2 ก่อน ปึ๊บ แล้วก็เคลียร์ศัตรูใน C2 กด
Objective Charlie 2. Come to support. Copy. Vehicle drop to designated location.
ไป เนี่ย เห็นไหม C2 เราจะได้ละ
One objective left. You're almost there.
อันนี้เราเกิดใกล้ๆเพื่อน ผมก็เลยกดจุดเกิดตรงนี้นะ มา แต่เราก็ตั้งใจว่าจะเอา C2 เพราะเมื่อกี้เพื่อนผมไป C1 เยอะแหละ เดี๋ยว C2 เนี่ย ได้ละ C2 เห็นไหม ง่ายไหม ทีมนู้นเขาเล่นเก่งเนี่ยบอกโอ้โหมีบอทไม่ได้นะ คุณดูป้ายชื่อเขาด้วย มีแต่มาเชลทั้งนั้น เนี่ยให้ดูดิ มาเชลทุกตัว นี่ไม่งั้นนี่ก็ป้ายวิกตอรี่อยู่ไหน จะบอกโอ้ยเจอแต่บอท เจอแต่บอท ไม่ได้ เนี่ย แล้วก็ป้องกัน C2 เพราะว่า C1 เนี่ยคนไปยึดแหละ ก็ป้องกันเนี่ยป้องกัน C2 เห็นไหม แล้วเวลายืนเนี่ย ถ้าเกิดแบบอยากยิงได้เปรียบเนี่ย พยายามแบบยืนหลังที่กำบัง เห็นไหม เราจะไม่ยืนพื้นที่โล่งเนี่ย จะได้ยิงรัวๆเลย แล้วพอเรากระสุนหมดปุ๊บ เราก็สามารถก้มแล้วก็กลับลงไป reload ได้ เห็นไหม ง่ายมาก เนี่ย ถ้าเรายืนจุดได้เปรียบ แล้วก็วางจุดเกิดใน ให้ใกล้จุดที่เราต้องการจะป้องกันหรือยึดที่สุด เนี่ยเราก็ป้องกัน C2 ไว้ ถ้าเกิดว่าศัตรูยังโถม C2 มาเรื่อยๆผมก็จะไม่ไปจุด C1 นะ คือต่อให้เรายึดได้แล้วแต่ศัตรูโถมมาที่ C2 เลยผมก็อยู่ C2 เนี่ยแหละไม่ไป ไม่ต้องไป เพราะไม่งั้นเราอาจจะโดนยิงตัดได้เนี่ย C2 ไป แต่ C2 มันจะเริ่มกันขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆดูแมปเห็นไหมว่าเพื่อนเราเนี่ยจะเริ่มโยกไปจุด C1 แล้ว เราก็ไม่ต้องผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะที่ต้องโยกตามเพื่อนนะผมก็จะเน้นป้องกันจุด C2 ผมไปก่อน คือเน้นโยกช้าๆเน้นป้องกันอะมากกว่าไปบุกตีอะสมมติเรายึดได้เห็นไหมจบ เนี่ยง่ายมากๆ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้จุดเกิดใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใช้ missile เพราะฉะนั้นแต้มคะแนนต่อนาทีก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ เป็นการตอบโจทย์คลิปจริงๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะเห็นไหม นี่ขนาดไม่ได้เน้นยิงนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเน้นยิงตอนนี้ผมว่าน่าจะ เยอะ <laughs> เยอะอยู่ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ กดไลค์แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ